สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์มานพ มณแซม ศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รุ่นรหัส สองเจ็ด นะครับ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อย่างเรื่องงานสงกรานต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับ เราก็มีกิจกรรมกับบ้านกับเมืองกับเมืองเชียงใหม่หลากหลายมากเข้ามาเดือนเมษายนปุ๊บเราก็จะมีการออกปฏิทินนะปฏิทินปีใหม่เมืองหรือว่าหนังสือปีใหม่นะฮะมีขุนสังขารมีทำตัวยังไงปฏิบัติตัวยังไงให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดกิจกรรมเช่นที่ผ่านมาเมื่อวันที่แปดเมษายนนะครับเราก็จัดกิจกรรมการตัดตุงนะครับการสอนการทำตุง วันที่เก้าก็ได้จัดกิจกรรมแต่งย่องครัวงามตามประเพณีบ้านเฮาคนที่จะแต่งเนื้อแต่งตัวไปเที่ยวสงกรานต์ไปทำบุญปีใหม่หรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมช่วงสงกรานต์นะครับอันนั้นก็เป็นกิจกรรมที่ผ่านมาในช่วงเมื่อ สองสาม วันนะครับแล้ววันที่สิบสามที่จะถึงเนี่ยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะมีขบวนแห่พระนะฮะร่วมกับเขตจังหวัดเชียงใหม่นะฮะร่วมกับขบวนแห่พระสิงห์ของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเราจะจัดขึ้นทุกวันที่สิบสามเมษายนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งหลังจากวันที่สิบสามแล้วเนี่ยสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมก็เป็นหน่วยงานที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้เราส่งเสริมกิจกรรมต่างๆด้านวัฒนธรรมนะครับเราก็จัดกิจกรรมกับหน่วยงานเอกชนร่วมทำกิจกรรม ทำกาดมั่วครัวฮอมทำการสาธิตเรื่องกิจกรรม หัตถกรรมต่างๆ เราก็เอามาจัดขึ้นในบริเวณสำนักส่งเสริมเพื่อที่จะเป็นกิจกรรมทางวัฒนธรรมร่วมกับบ้านกับเมืองของเรานะฮะอันนี้ก็จะมีประมาณ สิบสามถึงสิบห้า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เตรียมงานเพื่อที่ว่าเราๆประมาณวันที่ยี่สิบกว่า เราก็จะมีงาน รดน้ำดำหัวท่านอธิการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะมีการประกวดฟ้อนประกวดการแต่งกายงามนะคณะต่างๆก็จะส่งตัวแทนเข้ามาประกวดกันและเป็นกิจกรรมอยู่ที่บริเวณลานสักหน้าศาลาธรรมของเรา แล้วในวันเดียวกันนั้นตอนช่วงเช้านะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะมีกิจกรรมการประกวด ลาบเมืองอาหารพื้นเมืองผักสมุนไพรต่างๆ ในวันเดียวกันช่วงประมาณช่วงเที่ยงก็จะเป็นมอบรางวัลภูมิแผ่นดินปิ่นล้านนาซึ่งทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยคัดเลือกนะศิลปินภูมิแผ่นดินนะฮะที่เป็นป้อครูสลาหรือป้ออุ้ยแม่อุ้ยที่ว่าเป็นครูทางภูมิปัญญาที่อาจจะเอาภูมิปัญญาต่อยอดให้กับลูกกับหลาน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมบางส่วนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เราได้ทำขึ้นมาและจัดกิจกรรมขึ้นมานะครับให้กับบ้านกับเมืองนะครับอันนี้อันนี้แค่เดือนเมษายนซึ่งมีเดือนอื่นๆอีกมากมายซึ่งเราก็ทำกันนะครับแล้วท้ายนี้นะครับอยากจะขอเชิญชวนศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นแรกจนมาถึงรุ่นล่าสุดนะฮะ ถ้ามีกิจกรรมดีๆอะไรอยากจะให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราสนับสนุนส่งเสริมก็สามารถกลับมาได้แล้วก็กลับมาช่วยเหลือกันนะครับ